ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของเคส โรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งเป็นเคสของอาลูกค้าของทีมงานเดือนเองนะคะ ตัวของลูกค้าเองเนี่ยเขามีอาการเป็นโรคกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะเนาะ คือก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวใดๆนะคะ น้ำหนักเขาอยู่ประมาณ หกสิบ กิโลนะคะ หลังจากที่มีภาวะในส่วนเรื่องของโรคกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะ อาการที่เขาเป็นนั้นก็คือมีอาการปวดท้อง มีแน่นจุกหน้าอกนะคะ แล้วก็มีอาการอ้วกด้วยรวมด้วยนะคะ คือทานอะไรเข้าไปก็จะมีอาการแบบอ้วกออกมาทั้งหมดเลย แม้กระทั่งทานยาที่คุณหมอสั่งนะคะ ที่คุณหมออาช่วยดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคกระเพาะเนี่ย พอทานเข้าไปปุ๊บก็จะอ้วกออกมาทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ น้ำหนักค่ะจาก หกสิบ กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักลดลงมาจนเหลือ สิบ สี่สิบแปด กิโลกรัมนะคะ หายไปถึง สิบสอง กิโล ร่างกายของลูกค้าค่อนข้างที่จะผอมนะคะ ผอมแห้งเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ทีมงานเดือนนะคะ ก็เห็นเพื่อนนะคะ เห็นเพื่อนมีลักษณะอาการที่แบบว่าโอ้โหนะคะ หนักพอสมควรเลยนะคะ คือไม่สามารถทานข้าวอะไรเลย ไม่สามารถทานอะไร อาหาร ยิ่งอาหารรสเผ็ดนะคะ ก็ไม่สามารถทานเข้าไปได้เลยนะคะ พอทานเข้าไปแล้วก็จะมีอาการปวดแสบแสบร้อนท้องนะคะ แล้วก็มีอาการอ้วกออกมาอย่างที่เดือนบอกไปข้างต้นนะคะ ปัจจุบันเนาะน้องทีมงานของเดือนนะคะ น้องปานนะคะ ส่งชาสมุนไพรนะคะ ไปให้เพื่อนทานนะคะ ลูกค้าก็ทานไปค่ะทุกคน ทานสามวันแรกอาการอ้วกหายไปเลยนะคะ อาการอ้วกเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ แต่หลังจากนั้นต่อมาค่ะทุกคนภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ น้ำหนักของลูกค้าจาก สี่สิบแปด ขึ้นมา ห้า กิโลนะคะ เป็นอะไรที่ลูกค้าดีใจมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเคสนี้สำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะในเรื่องของโรคกรดไหลย้อน โรคกระเพาะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยชาสมุนไพรนะคะ น้องเขาทานเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะ น้ำหนักขึ้นถึง ห้า กิโล อาการที่ปวดแสบปวดท้อง และก็อาการที่ทานข้าวเข้าไปเสร็จเรียบร้อยอ้วกออกตลอดเวลา ตอนนี้ตั้งแต่ทานสมุนไพรเข้าไป ณ ตอนนี้คือยังไม่มีอาการอ้วกเลยนะคะ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหายแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แบ่งปันเคสมาให้นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องปานนะคะ ที่แบ่งปันเคสนี้มาให้สำหรับเดือนได้มาทำคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ